โยคะ 3 นาทีกับครูมุจิวันนี้โยคะ for jet lag นะคะ 4 ท่าที่จะช่วยบรรเทาอาการเพลีย นอนไม่หลับปรับนาฬิกาชีวิตไม่ทันอันเกิดจากการเดินทางไกลข้าม time zone เรามาฝึกกันบนเตียงเลยค่ะ ใช้หมอนสัก 1-2 ใบวางข้างหลังค่ะ แล้วประกบเท้าแยกเข่าออกเปิดสะโพก ท่า Recline Butterfly นอนหงายลงไปทิ้งตัวลงไปค่ะ ท่านี้จะช่วยยืดลำตัวด้านหน้าโดยเฉพาะต้นขาด้านใน ทำแล้วรู้สึกสบายสะโพก นอนหลับดีได้ด้วยนะ ท่านี้ค้างไว้สัก1นาทีค่ะ ทำก่อนนอนจะดีมากๆเลย ส่วนท่าต่อไปงอเข่าให้เข่าชิดกันค่ะ หมุนต้นขาหมุนสะโพกเข้ามาหากันแบบนี้ แล้วค่อยๆนั่งลงไปที่เตียง ถ้าเป็นไปได้พอยเท้าไปข้างหลัง ท่านี้จะช่วยยืดหน้าขาค่ะ Recline Hero ต้องนอนลงไปที่หมอน ขอสักใบ2ใบนะคะ ทิ้งตัวลง ท่านี้จิชอบมากๆเลย ยืดตาตุ่ม ยืดข้อเท้า ยืดหน้าขา ซึ่งเวลาที่เราเดินทางโดยเครื่องบินนานๆเนี่ย เรานั่งนานใช่ไหม ยิ่งนั่ง Economy ด้วยแล้ว เมื่อยมากๆเลย อยู่ในท่านี้ค่ะ สัก1นาที ช่วยคลายตึงลำตัวด้านหน้าได้ดีมากๆ ต่อมาในท่าที่3 เรียกว่าท่า Sleeping Pigeon นะคะ ให้ดึงแข้งขวาไปข้างหน้าค่ะ เปิดสะโพกแบบนี้แล้วใช้หมอนสักใบหรือ2ใบมาวางข้างหน้าค่ะ เหยียดขาซ้ายไปข้างหลังยาวๆ ทุกคนนอนทับหมอนเลยค่ะ ท่านี้จะรู้สึกตึงก้นขวานะคะ แล้วมันก็ยืดสะโพกด้านข้างยืดหลังล่างด้วย เพื่อนๆนอนคว่ำลงไปแบบนี้นะ 100% ค่ะ สบายสุดๆ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนข้างด้วย เอาหน้าแข้งซ้ายไปข้างหน้า เหยียดขาขวาถอยหลังไปไกลๆ นอนทับหมอนเหมือนเดิมค่ะ จะเหยียดแขนตรงก็ได้ หรือตะแคงหน้าหันขวาหรือซ้ายเลือกเอาเลยค่ะ ก็จะยืดสะโพกฝั่งซ้ายบ้าง แต่ละข้างค้างไว้สักประมาณ1นาทีนะคะ เรายืดขาด้านในแล้วนะคะ แล้วก้นด้านข้างแล้ว ต่อมาเรามานอนหงายยืดแฮมสตริงยืดน่องกันค่ะ ท่านี้ recline hand to big toe แต่ถ้าเพื่อนๆจับ big toe ไม่ถึงเนาะ ก็จับใต้ขาก่อน ลองหมุนข้อเท้าไปมานะคะ จะรู้สึกว่าสบายข้อเท้า นอนยกขาสูงแบบนี้ดีนะ เพราะว่าเท้าที่มันบวมขาที่มันบวมอยู่จากการนั่งนานๆเดินทางนานๆเนี่ย มันก็จะลดบวมลงได้ค่ะ อยู่ให้ครบสัก1นาที แล้วก็เปลี่ยนข้าง ยกขาซ้ายมือจับใต้หัวเข่า เหยียดขาซ้ายขึ้นไป ลองหมุนข้อเท้าไปมาเหมือนเดิมค่ะ สมมุติว่าเพื่อนๆตึงที่ขา เอื้อมมือไปจับนิ้วโป้งเท้าไม่ถึงจริงๆ ในโรงแรมน่าจะมีผ้าขนหนูนะคะ เอาผ้าขนหนูไปคล้องเท้าได้เลย นอนทำบนเตียงสบายสุดๆเลยค่ะ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกง่วง แล้วก็หลับไปได้เลยจากท่านี้ สี่ท่าที่ให้ไปเพื่อนๆจะค้างนานกว่านี้ก็ได้นะคะ มันช่วยยืดกล้ามเนื้อ คลายอาการอ่อนเพลียนอนไม่หลับจากการเดินทางไกลข้าม time zone ฝึกกันในโรงแรมนะ จะได้เที่ยวสนุก นามัสเต